ทีนี้อันนี้ใส่หนักจริงๆ เจมี่คาราเกอร์ฮะคือจัดรายการในรายการ Monday Night Football ของ Sky Sports เจมี่คาราเกอร์ก็เอาคืนเลยฮะ แล้วสิ่งที่คาราเกอร์พูดเนี่ย ผมรู้สึกว่าคาราเกอร์สวนกับซาร่าหนักๆเลยว่า ผมคิดว่าสิ่งที่เขาทำไปไปสัมภาษณ์โจมตีผ่านสื่อแบบนั้นหลังเกมเสมอลีดเนี่ยเป็นอะไรที่น่าอับอายมากๆอัปยศน่าอับอายมากๆ บางคนมองว่านี่คือการระบายอารมณ์ของโมซาร่าแต่ผมไม่คิดว่านั่นคือแค่การระบายอารมณ์เท่านั้น ผมคิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่โมซาร่าเข้าไปสัมภาษณ์ตรง mixed zone แบบเต็มใจแบบตั้งใจเมื่อไหร่ คุณลองดูให้ดี 8 ปีที่เขาอยู่กับทีมมา เขาไปสัมภาษณ์ตรง mixed zone แค่ 4 ครั้งเท่านั้น ทุกอย่างก่อนจะไปสัมภาษณ์ตรง mixed zone ก่อนจะยอมสัมภาษณ์กับสื่อตรง mixed zone ซาร่าคิดมาดีแล้ว และน่าจะมีการปรึกษาหารือกับเอเย่นต์มาก่อนแล้วว่าจะไปพูดอะไร เพื่อให้บทสัมภาษณ์นั้นๆ เกิดผลกระทบที่ดีที่สุดต่อตัวเองโหแรงนะเขาเนี่ยเลือกที่จะทำหลังเกมกับลีดเขารอให้ผลการแข่งขันมันแย่ก่อน เพื่อให้ทุกคนในสโมสรรู้สึกว่าผลงานตอนนี้มันไม่ดีแล้ว และผมเชื่อว่าเขาเลือกไปในช่วงเวลาเนี้ยเหมาะแล้วหลังเกมกับลีดเลยพูดเลย เพื่อเป็นการกดดันให้สโมสรปลดกุนซือออก เขาไม่ใช่สตาร์ระดับโลกตอนก่อนย้ายมาลิเวอร์พูลเขายังล้มเหลวกับเชลซีอยู่เลย และกับอียิปต์เขาก็ยังไม่ได้สร้างชื่อว่าพาอียิปต์เป็นแชมป์ไม่เหมือนกัน แน่นอนเขาเป็นผู้เล่นที่เก่งมากๆ แต่ต่อให้เป็นแบบนั้นเขาก็ต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่นอยู่ดี เช่นเพื่อนร่วมทีมผู้จัดการทีมและแฟนบอล แต่สิ่งที่เขาจำและสิ่งที่เขาทำบ่อยๆ ก็คือเขาจะคิดเพียงแค่ว่า me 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 ก็คือฉัน ฉัน ฉันสำหรับผมสิ่งที่เขาทำนี่แหละ คือการโยนความผิดให้กับสโมสร เนี่ยบางคนในสโมสร throw him under the bus ใช่ไหมแต่เขานี่แหละที่ throw my club under the bus เขานี่แหละที่โยนความผิดทุกอย่างให้กับสโมสรของผม คือคาร่าก็เหมือนปกป้องสโมสรหนักๆเลยนะฮะว่าแล้วซาร่าคิดถึงแต่ตัวเอง จากสิ่งที่เขาทำในครั้งนี้ ผมคิดว่าสโมสรทำถูกแล้วที่ไม่ให้เขาเดินทางไปอิตาลีด้วย ส่วนจะได้เล่นกับทีมอีกไหมผมไม่รู้หรอกก็หวังว่าเขาจะได้เล่นกับทีมอีก เพราะว่าเขาคือหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดที่เรามีโอ้โหถือว่าหนัก แล้วผมก็มองว่าสิ่งที่คาร่าพูดเนี่ยอาจจะดูแบบเหมือนอาจจะมี <laughs> ส่วนตัวผสมลงไปเล็กน้อย แต่ก็น่าคิดในหลาย ๆ เรื่อง ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ ไข่ทิมเมอร์ by ไข่กูมิ่งนั่นเองนะครับ นวัตกรรมใหม่สำหรับเครื่องเล็มขนที่ตรงบริเวณน้องชายที่แบบโอ้โห ได้แบบอ่อนโยนกับจุดซ่อนเร้นและไม่บาดไม่เป็นขนคุดไม่เป็นต่อนะครับ มี 3 สีเดิมอันนี้ และสีใหม่จริง ๆ ที่เขาบอกว่าขายถึงสิ้นปีนี้นะ สีแดงกับสีเขียว ซึ่งมีการเติมของสีแดงให้แล้วด้วยก็รีบไปซื้อนะครับสำหรับโปรวันนี้นะฮะถ้าซื้อเป็นคู่ก็ 1,666 บาท แต่ถ้าซื้อแต่ตัวไข่ทิมเมอร์ตัวเล็มขนอย่างเดียวก็ 1,689 บาท ฝากไข่ทิมเมอร์ไว้ด้วย เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ สามารถไปสั่งซื้อได้ตรงคอมเมนต์ที่ผมแปะไว้หรือตรง description วิดีโอนะครับ ฝากไปด้วยนะครับ